สวัสดีจ้า มาพอกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ได้เมนูก้อยจ้ะ ก้อยเลือด มากับ มากับเอื้อยจ้ะมากับเอื้อยมากับน้อง
สวัสดีค่ะ
เอื้อยผู้น้อยกว่าหมู่
โอ้
อุ้ยได้ก้อย ก้อย ฝีมือแม่จ้ะนี่มันก้อยขมๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวดับข้าวก่อน
อุ้ย โอ้ยรับข้าวก่อนมาเอาเสร็จ
โอ้
โอ้ยเนาะ จั่ว ดับข้าวจ้ะ อืมจวดเลยบัดนี้ อืมจวดขนาด อากาศเย็นๆจ้ะก้อยขมๆ เขาบอกกินน้ำเดี๋ยวเขาอิ่มแล้วเขามานั่งเป็นหมู่จ้ะ <laughs> ผักสะเดา กินบ่
บ่
จะข้ามกันเลยตัว
อิ่ม
อืม อืม
เออพริกหน่วยพร้อมพุ่นน่ะ
มันพริกไหม
เออ
อืม อืม เผ็ดแบบนี้ อืม มือใหม่นะ
ไม่แน่
อืม
อืม โอ้
มาเลย
โอ้
มัมก็มีจ้ะ มาเนี่ย ทางลิ้นใหม่ กินน้ำกันจ้ะ
บ่กินแล้วอิ่มเนาะ
มันนั่งเป็นหมูจ้ะ <laughs> มันนั่งเป็นหมูเนาะ อืม คุยข้ามยังไงลมหนาวเนาะ
โอ้ เอาไปสวัสดีกับน้องเบิ่งส่งผมแหน่ <laughs> กูว่าไปเฮ็ดคน
กินแล้วก็จะพาไปหาบักหอยจ้ะมัน ไปขัวบักหอย
มันก็ยังคือ
อืมผักกับชิ้นอ่อนๆ ผักเอาผักก็เก็บเอาแถวอัน ขางเฮือนจ้ะ ผักริมลวก สะเดา อืม พอดีแสบขมพอดีแสบ
ผมพอดีแม่เลย ผมพอดีแสบแล้ว
ขมไม่แห้ง
ผมค่อย
คำสุดท้ายจ้ะ
โอ้ย บ้า คำใหญ่คัก มันเทียบกับน้อง
อืม
อืม
ผักชีหอม ผักในสวนแม่จะแม่ปลูกไว้ อิ่มแล้วจ้าบัดนี้ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้า เอาไปลำหน้านั่นเลยทีหลัง
สวัสดีค่ะ